ตอนนี้ผมอยู่ที่ หน้าประตูปล่อยน้ำเขื่อนอุบลรัตน์อำเภออุบลรัตน์จังหวัดขอนแก่นนะครับ ซึ่งตอนนี้ก็เห็นว่า เขื่อนเนี่ยกำลังพยายามเร่งระบายน้ำนะครับผมเพราะว่าตอนนี้ความจุของน้ำเกินปริมาณแล้วนะครับ เลยมาอยู่ที่ 105% นะครับของ วันที่ 3 เดือนตุลาคมนะครับผมซึ่งตอนนี้ก็มีน้ำไหลเข้าเขื่อนเรื่อยๆนะครับเพราะว่าน้ำนี่ก็จะไหลมาจากเพชรบูรณ์ชัยภูมิเลยแล้วก็หนองบัวลำพูนะครับ ก็จะไหลเข้ามาที่อ่างเก็บน้ำของเขื่อนอุบลรัตน์นะครับ ตอนนี้ก็มีการพยายามเร่งปล่อยน้ำ35 ล้านลูกบาศก์เมตรต่อวันนะครับ แต่ว่าปริมาณน้ำที่ไหลเข้าต่อวันนั้นอยู่ที่ 138 ล้านลูกบาศก์เมตรต่อวันนะครับ ซึ่งก็เห็นได้ว่าน้ำยังเพิ่มสูงต่อเนื่องนะครับ ทั้งปริมาณที่ไหลเข้าอ่าง แล้วก็ น้ำที่พยายามเร่งปล่อยนะครับ ก็คาดว่า ก็จะมีการปล่อยน้ำเพิ่มขึ้นสูงขึ้นเรื่อยๆนะครับ ส่งผลให้พี่น้องที่อยู่บริเวณลุ่มลำน้ำพองนะครับ ที่ เป็นนาข้าวก็ดีหรือว่าเป็นพื้นที่เกษตรก็ดีนะครับ ก็จะได้รับผลกระทบจากน้ำท่วมนะครับ ผมน้ำก็จะล้นตลิ่งนะครับ ล้นลำน้ำพองนะครับ ผมซึ่งตอนนี้ก็มีไร่นาของพี่น้องประชาชนของพี่น้องชาวบ้านนะครับ บริเวณแถบนี้ก็ได้รับผลกระทบจากน้ำท่วมบ้างแล้วนะครับ ผมซึ่งเดี๋ยวผมจะพาไปดูนะครับว่า พื้นที่บริเวณตรงไหนบ้างนะครับ ที่เกิดน้ำท่วมบ้างแล้วนะครับ ผมตอนนี้เท่าที่ทราบนะครับเท่าที่สำรวจดูคร่าวๆนะครับ ก็จะมีบริเวณใกล้สุดนะครับ ห่างจากประตูปล่อยน้ำตรงนี้ประมาณ 2-3 กิโลเมตรนะครับ ก็จะมีนาข้าวที่ท่วมของ ตำบลบ้านดงนะครับตำบลทุ่งโป่ง แล้วก็ตำบลโคกสูงของอำเภออุบลรัตน์นะครับ หลังจากนั้นก็จะเป็นบริเวณของอำเภอน้ำพองนะครับ ยาวลงไปจนถึงอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นนะครับ ซึ่งตอนนี้ก็มีหลายพื้นที่นะครับ ที่ชาวบ้านเนี่ย ต้องเก็บข้าวของที่อยู่ริมน้ำนะครับ เอาไปไว้ในที่สูงนะครับ ผมแล้วก็ส่วนนาข้าวเนี่ยก็ท่วมมาประมาณ 1 สัปดาห์ก่อนหน้า มีการเร่ง ระบายน้ำแล้วนะครับ ก็จะมีการท่วมก่อนหน้านี้แล้ว ซึ่งตอนนี้คาดว่าถ้ามีน้ำไหลเข้ามาเรื่อยๆนะครับ แล้วก็ปริมาณน้ำที่ปล่อยออกไปยังไม่สัมพันธ์กันนะครับ เชื่อว่าก็สถานการณ์น้ำท่วมนาข้าวนี่ก็จะยืดยาวไปเรื่อยๆ แล้วก็ผลผลิตเนี่ยคิดว่าน่าจะไม่ได้เก็บเกี่ยวนะครับ ผมอันนี้ก็เป็นจากการสอบถามแล้วก็เป็นข้อกังวลของชาวบ้านแถบนี้นะครับ อันนี้เราก็จะเห็นนะฮะ ตอนนี้ยังเปิดอยู่ 2 บานนะครับ เป็นทางระบายน้ำฉุกเฉินนะครับ หรือ เรียก ว่าสปริงเวย์นะครับ ก็จะมีการเร่งระบายน้ำออกมาพอสมควรนะครับ ผมก็จะทำให้กระแสน้ำพองเนี่ยไหลแรงแล้วก็ เร็วขึ้นนะครับ บริเวณที่ น้ำที่ไหลไม่แรงก็จะเกิดการล้นตลิ่งนะครับ